สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับมิสเตอร์มัวมานะครับ และมัวมานะครับจะพาคุณไปเล่นโหมด hook war แบบเกรียนๆนะครับ เพราะว่าโหมด hook war เนี่ยจะเปิดเฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ และแน่นอนนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ความจริงโหมด hook war มีสูตรของการชนะด้วยนะครับ เพราะงั้นวันนี้มัวมาจะขอไปป่วนในโหมด hook war ส่วนเกมจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปชมกับมัวมาร์คเลยครับ โหมด hook war นะครับเป็นโหมดหนึ่งนะครับที่จะชนะได้นะครับ ก็คือต้องให้ฝั่งตรงข้ามไม่อยู่ในพื้นที่ กรอบของตัวเองนะครับ ในโซนของตัวเองในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วเขานับนะครับคะแนน เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าเกมมันจะเป็นเกมที่ง่ายๆ คือทำยังไงก็ได้ให้ฝั่งตรงข้ามอย่าอยู่ในโซนนั้นโอ้โหได้มาปุ๊บเราได้อีกนิดเดียวว่ะเล่นไม่เป็นเว้ยกดเปลี่ยนครับ ซึ่งเราจะสามารถใช้เพชรฟรีได้นะในการเปลี่ยนครับเปลี่ยนตัวหนึ่งดาซี่นั่นก็ไม่ถนัดเหมือนกัน โอ้ยหลายตัวไม่ใช่แล้วก็ไม่ work กดเปลี่ยนทีหนึ่งนะครับอ๋อได้ลิปโป้อันนี้พอไหวพอไหวนะครับ เพราะว่ามันสามารถกระโดดข้ามพื้นที่ได้นะครับ ไม่เอาเปลี่ยนใหม่เป็นเอาโด ulti ก็ใช้ได้ครับ แต่อาจจะไม่แนวทางนี่ต้องนี่เลยนะโอเมก้า3นะนี่คุณโอเมก้านะที่มีตัวของ ability นะครับในการเปิด barrier นะครับและดันฝั่งข้ามออกนะครับจากโซนได้หรือไม่ให้ฝั่งข้ามมาใกล้เราเอาละครับ เริ่มต้นเอ๊ะมันใช้ตัวพวกของ sup ได้วะจำไม่ได้แล้วว่าไม่ค่อยได้เล่นนานโอเคครับไม่เป็นไรกดแม่งไว้ก่อนแล้วกันครับจังหวะการเล่น hook war ออกมาแล้วซื้อของไม่ได้นะครับเพราะงั้นต้องซื้อให้เรียบร้อย เอาละครับ ตอนนี้เรา up 2 up 1เรียบร้อยครับ มาถึงปุ๊บจะมีตำแหน่งของการโยนโซ่เดี๋ยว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 ก่อนนี่ชอบแอบในพุ่มในพวกชั่วนี่เดี๋ยวนะเนี่ยโยนโซ่เนี่ย ฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าไม่ใช่ตัว stun เนี่ยเราจะจับได้ง่ายหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว stun แบบ stun เราอย่างเงี้ยเตียวเซียนเงี้ยเราลำบากแน่นอนครับ100%เลยอ่ะนี่ไม่โดนไม่แม่นว่ะอ๋อได้มาตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมครับมันจะมีพื้นที่นะครับโซนสี่เหลี่ยมนะครับนั่นคือจังหวะที่ใช้ในการนับ ถ้าเรายืนได้มากกว่าคู่แข่ง เราคะแนนก็จะนำมากกว่า นี่ดึงโอ้ฝั่งเราดึงแม่นว่ะเอาละครับ อย่างนี้แสดงว่าใช่เลยนะครับ ทีมเรานี่แม่น ทีมเราก๊อตนี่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 การเล่นเกมสำคัญที่สุดก็คือดวงดวงได้ทีมดีชัยชนะก็มา นี่นี่นี่ตีหัวแตก โอเคครับ ตอนนี้จังหวะนี้เราได้เปรียบนะครับ เกมนำไปถึง 12%ต่อ0แล้ว ดึงแม่งมาอีกอุ้ยหลุดหลุด ถ้าเราหลุดมาฝั่งข้างนะพยายามไปขโมยเลือดมันให้ได้นะครับ <laughs> คือตายยังมีประโยชน์ว่างั้นเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ถ้าเลือดเยอะเมื่อกี้นะครับแล้วถูกดึงไปนะมัวมาจะกด ulti และรีบไปขโมยเลือดไม่ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็หนีด้วยเพราะตัวโอเมก้า3ของมัวมาร์กนะเรียกโอเมก้า3มันเท่ดี มันสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เร็วนะครับ แล้วก็กันฝั่งข้ามได้ด้วยเอาละเดี๋ยวจังหวะนี้ดึงแม่งเลยนี่นี่นี่เรียบร้อยหนีไม่เร็วก็โดนโดนคุณกาลีกาลีเอาละครับเดี๋ยวเราไปขโมยเลือดฝั่งนั้นกันดีกว่า จังหวะนี้นะสูตรที่โมมาร์กต้องการ กูต้องต๊อดขโมยเลือด จังหวะที่มันไม่รู้ตัวนี่แอบเก็บเลือด <laughs> นะครับให้มันพะวงก็ไว้นะครับแล้วก็ป่วนมันฝั่งนี้ด้วย แต่อย่าเข้าลึกนะครับเดี๋ยวตายดูก่อนโอเคไม่มีหนีก่อนครับหนีก่อนจังหวะนี้ต้องหนีแล้ว ถ้ามีเลือดด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวมั่วมาร์กเนี่ยอาจจะประมาณว่าไปแอบขโมยเลือดมันมาด้วยนะครับแต่นี่จังหวะเล่นด้านหลังเนี่ยไม่น่าจะมีโอเคไม่มีนะครับ อันนี้เราลึกไปนะครับเสียดายจังเลยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนจังหวะยังได้วะยังได้ยังหนีได้นี่คือที่มาที่ทำไมเอาโอเมก้ามานะครับหนี โหทาร่ามันแค้นเว้ยโอ้โหมันดึงแม่นหนีครับหนีครับจังหวะที่เขาใช้โซ่ดึงเรามันจะ stun นิดนึงนะครับเพราะงั้นต้องระวังนิดนึง โอ้โหยังโดนเอนโซ่ดึงอีก <laughs> อันนี้ต้องไม่รอดแล้วล่ะครับงานนี้โอ้เยอะเหลือเกินโอ้ยยังรอดว่ะยังรอดโอ้โหพระดีมั่วมาร์กมีพระดีเฮ้ยอย่าเพิ่งปล่อยตาย <laughs> โอเคครับน่าจะของ sup ไม่มีประโยชน์อันใดนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนของ sup ดีกว่านะครับไม่เอาแล้วเอาเป็นเกาะแทนเอาละครับเป็นเกาะ slow แทนนะครับอยู่รอบตัวเราต้อง slow นะครับอย่าวิ่งมาหาเรา เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราลองดึงแม่งก่อนอยู่ไหนวะ ถ้าไม่ได้ก็เอาไอ้ตัวลังนี่นะครับมันจะเพิ่มคะแนนให้เรา นี่ไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้คะแนนเราเพิ่มอย่างรวดเร็วนะครับเป็น 35-8 แล้วนะครับเพราะฝั่งเราเนี่ยอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมฝั่งข้ามนี่ไม่อยู่นะครับเพราะเขากลัวในเรื่องของการถูกเราฝั่งเราดึงนะฝั่งเราดึงแม่นนี่โอ้ได้มา2แล้วโคตรคุ้มเลย จังหวะนี้เราเลือดน้อยนะครับฝั่งตรงข้าม ดึงดึงดึงได้ไหมได้ไหมโอ้ยได้ เดี๋ยวโอเคครับไปขโมยเลือดเราครับนี่ภารกิจเรานะภารกิจลับนะครับนาตาชาโรมานอฟวิ่งไปเอาเลือดนะขโมยเลือดเดี๋ยวนะตอนนี้ใจยังไม่กล้าพอไปถึงด้านหลังสุดนะครับเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจังหวะดีกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะวิ่งไปเอาเลือดถึงด้านหลังเลย อ๋อนี่ครับพยายามกดมันไม่ให้มันอยู่ในป้อมไว้นะครับไม่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับเราจะดีมากนี่ ได้คิวด้วยนะครับอ้าวได้อีกโอ้โหฝั่งเราโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับขโมยเลือดได้ด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งเราดึงแม่นด้วยชนะนี่สูงมากเลยนะครับแต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่ห้ามไปดึงมานะครับนั่นคือบัตเตอร์ไฟนะครับเพราะถ้าไปดึงมันมาได้เนี่ยแล้วมันเลือดมันเต็มครับมันได้เราแล้วมัน คิวเราได้มันจบเลยนะครับเอาละจังหวะนี้เราถือว่าได้เปรียบมากครับนับคะแนนกันรัวๆเลยทีเดียว เอาละครับปิดทางออกมันเดี๋ยวต้องไปขโมยเลือดมัน ได้แล้วได้แล้วโอ้ยฝั่งเราโดนเด้ง เสร็จเลยครับฝั่งเราโอ้โหมันกระโดดมาเลยโอ้โหทาร่ามันใจเด็ดว่ะนี่ดัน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 ไม่ออกไม่ออกนี่อ๋อดึงเลยอีกเอา เจ็บเจ็บนี่มันเจ็บ เอาละครับจังหวะนี้มีโอกาสดีแล้วรีบไปเอาเลือดเลยครับขโมยเลือดฝั่งข้าม วิสัยทัศน์ของโจรนะครับเราต้องไม่ให้มันมีทรัพยากรเหลือเดี๋ยวลองไปด้านหลัง มีไหมอันนั้น แหวกไปครับขับเอาเลือดแล้วก็หนี <laughs> นี่คือความสะใจเล็กๆเอาละครับพอได้เลือดเสร็จก็ลุยครับไม่ให้มันเข้าป้อมไม่ให้มันเข้าไอ้ตัวโซนสีฟ้านี่สละชีพไว้นี่นับคะแนนกันรัวๆนะครับแต่เพื่อนเราก็ต้องแข็งเหมือนกันนะครับโอเคตอนนี้โอ้โหจังหวะเราโดนที่มันคิวเหรอวะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะต้องป่วนมันอีกดึงโอ้ไม่โดนว่ะสุดจะเอื้อม โอ้โหอีกาลีแม่งยิงคนเอ้าโดนงี้งั้นก็สวย ulti มาครับนี่วิ่งไปขโมยเลยครับป่วนฝั่งแม่งเลยนี่โอเมก้าจอมป่วน เอาละครับถ้ามึงลากกูมาได้กูก็ไปขโมยเลือดมึงได้เช่นเดียวกันนี่คือที่มาครับทำไมโมมาร์กเอาตัวที่หนามานะครับแล้วก็วิ่งได้อย่างรวดเร็วเพราะมันกวนตีนนี่แหละครับชอบมากเลยนี่แล้วกันไม่ทาร่าเข้าด้วยนับคะแนน ได้ไหมได้ไหมชนะยัง 9-2 แล้วต่อ 10 นะฮะต่อ 18 โอ้ยคะแนนมันเหลือเฟือนี่ดึงแม่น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 อ๋อฝั่งเราสุดยอดนี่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 เดี๋ยวถ้ามีเอามีเลือดอีกแล้ววะเดี๋ยวไปเอาเลือดไปเอาเลือดไปเอาเลือด <laughs> โอ้ยสะใจได้อ้าวไม่ทันไรจะไปเก็บเลือดชนะแล้ว <laughs> และนี่ก็คือสูตรในการเล่น hook war นะครับขโมยเลือดไปด้วยนะป่วนฝั่งข้ามด้วยนะไม่ให้มันเข้าป้อมถ้าได้ซูเปอร์แมนก็ดันออกได้เหมือนกันนะครับนี่มีหลายตัวเลยลองฝึกเล่นดูครับสนุกมากเลยนะครับผมอย่าลืมลองเล่นนะครับเผื่อใครเครียดช่วงลงแรงครับผม